ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่ขู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพร พารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพ่อขอพรน้ำปูองค์ดำนะคะพี่น้องค่ะซึ่งแอดกสิพาเข้าไปชมบรรยากาศทางในเนาะค่ะหาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เป็น น้ำพุดขึ้นมาจากบาดาลเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับ FC แฟนช่องที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะวันนี้แอดกสิพาไปชมบรรยากาศนำกันเนาะค่ะแต่ที่แน่ๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะมีข่าวดีค่ะ พ่อจ้ำอยู่นี่เนาะค่ะเข้ามาแล้วเลขเข้ามาแล้วหลายงวดติดเนาะค่ะนับบ่ถ้วนเนาะค่ะฟันเม็ดใดออกเม็ดดันล่างบ่ต้องบนพร้อมเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่สำคัญเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮามาไปรับชมรับฟังนำกันเลยจ้า บัดนี้เฮาก็สิเข้าไป บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะพี่น้องค่ะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เด้อ ไปตามกลพ่อจำไปเฮา ค่ะแต่ก็ดีใจนะมันผู้นั้นยังได้เนาะพ่อปีเนาะพ่อเนาะ เพิ่นให้เลขเป็นออกมันบ่พ่อ
งานนี้บ่รู้ ถ้าผม
โอ้พ่อจำก็ถือ2 งวดติดแล้วบ่ค่ะ
ถูกสองงวดแล้ว
โอ้2 งวดติดเนาะค่ะเนาะพ่อจำเฮาก็ได้ค่ะถือเทิงแต่งวดใดมา38ก็แม่น
38งวดก่อนตัวได้เลยลืมแล้วเอายังนี่21บ่
21ค่ะแม่นแม่นแม่น21โอ้ที่มาของ2 งวดติดแล้วตัวนี้สั่นของพ่อจำก็ได้เนาะ
ครับ
แต่ว่างวดนี้มีตัวมักในใจไปพ่อ
ผมซื้อแล้วครับผม
ซื้อหยังค่ะซื้อตัวใด
ผมซื้อ78กับ0990
780990ค่ะพ่อจำเอ้าผู้ใดอยากมาอยากโชคนำเพิ่นเนาะก็ลองพิจารณาเนาะพ่อจำเนาะ แล้วสิลุ่มคุบพ่อจำพี่น้อง เออแล้วสิคุบพ่อจำเด้อพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็บ่ให้บอกหรอกแต่ว่าผมก็บอกอยู่
จ้า
เพิ่นนุ่งสินงามไปหาผม
เพิ่นนุ่ง
เพิ่นก็เลยเดมือให้
ค่ะ
เอาว่าซั่นบ่มีแนวให้ดอกอันนี้ล่ะว่าซั่นมันก็เลยเดให้
ค่ะ
ผมก็เลยจับเอามันนำบ่ผมมีเงิน38บาทมันก็เลยถือ้
โอ ถืองวดก่อน38 บาทเอางวดนี้ฝันจังไหนสั่นพ่องวดนี้
งวดนี้ก็ต้องงวดเลยเด้
ค่ะต้องงวดฝันว่าจังไหนพ่อ
ก็ฝัน เสียงมันก็ต่อแล้วมันก็เลยให้ ไอ้ตัวนั้น78กับ90
78กับ90โอ้ให้ว่าเพิ่นให้ต่องวดเลยเนาะพ่อเนาะ
เพิ่นให้เท่าละสองตัวเพิ่นบ่ให้สามตัว
โอ้เพิ่นให้เทื่อละ2 ตัว
ผู้ใหญ่นี่เพิ่นบ่ให้ผมซื้อหลาย
ค่ะ ให้ว่าเอาพ่อได้กินได้ทานเนาะพ่อเนาะ
ครับผมเพราะว่าเพิ่นว่าย่านผมลักหนีจากเพิ่น
โอ้คันรวยเร็วเนาะพ่อเนาะ
ย่าว่า
เออย่าว่า ค่ะ
โอ้ช่วงปี60ปี คุณนายมานั่น
ค่ะ
แต่เขาเว่าให้คุณเนาะช่วงนั้น
ค่ะพ่อก็บ่ได้เข้ามาได้ข่าวบ่ปานใดก็เลยบ่เข้านะ
ปี 60เนี่ยผมถือที่นี่14งวดรวดผู้เดียวผม
โอ้
เนี่ย
14งวดติด
14เลยปี60น่ะ
14 งวดติด
พอดีต่อเพื่อเป็นมาละต่อเพื่อทำที่นี่งานตะเคียน
ค่ะ ค่ะ
ก็50แล้วเริ่มถือว่าจะนั่นละ
ค่ะ ค่ะ
ปี59ถือ 50ก็ถือมา
ค่ะค่ะ 14 งวดติดเนาะพ่อค่ะ
รวมหมด 14งวด แต่ว่าผมไม่ได้หลายผมมาทีละผมก็ได้ทีละ 2,000 ทีละพัน
โอ้ให้ว่าเอาพ่อได้ฟังมาเท่าไปเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้ฟัง
ค่ะ
วันนี้ก็จะเป็นไหนละมันถึงงวดที่3แล้ว
ค่ะ เอางวดนี้ค่ะ เขาก็คือเป็นงวดที่3แต่ที่แน่ๆนี่สถิตินี่ก็คือ14งวดติดค่ะพี่น้องค่ะ14งวดติดค่ะงวดนี้สิเป็นจังไดกับพิจารณาเนาะพ่อเนาะ
ปี 60 เนี่ย จะปี60ไปเลย
ค่ะแต่ปี60เนาะ14งวดติดค่ะ โอ้นี่ก็ได้พัฒนาก็เก่าแล้วตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
ตอนนี้ละมันไปบ่ได้หรอกครับ
ค่ะ
มองพระสวนหินมันไปบ่ได้มันหก บ่พาไปหรอก
โอ้ตรงบ่อน้ำก็เบิ่งบ่ได้มันบ่พ่อ
บ่แล้วก็เบิ่งบ่ได้นี่ถ้าผม้ไปกับผู้เพิ่นบ่มาส่วนเพิ่นมาเฮ็ดอยู่
โอ ค่ะโอ้โอ้โอ้
ก่อน
โอ้ต้องเข้าไปบูรณะใหม่ก่อนเนาะบ่อน้ำน่ะ
แม่น
ค่ะบ่อน้ำนี่สิมีผุดขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดหูแก้วตาทิพย์นี่ก็สิเห็นฮอดองค์ญาใส่สุดไทยเนาะค่ะอยู่ในน้ำเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะแอดเคยมาถ่ายทำถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปย้อนหลังก็สิเห็นเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะเพราะว่าแอดได้น้ำนี่สิผุดจากวังบาดาลขึ้นมาเลยค่ะพี่น้องค่ะผุดจากวังบาดาลอันนี้เป็นเจดีย์เก่าเจดีย์โบราณเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะนี่ ค่ะพอจำก็กำลังจุดธูปเนาะค่ะ ขอพรเนาะค่ะขอให้7890เนาะพ่อเนาะ
แม่น
7890ขอให้มาเข่งๆเนาะค่ะค่ะเข้างวดนี้เป็นงวดที่3เด้อค่ะพี่น้องเด้อฝากไว้แนมฝากไว้พิจารณาอันนี้มันต้นตะเคียนบ่พ่อคือต้นหยังนี่
ฮะ
ต้นหยังนี่
เนี่ย
จ้ะ
ก
นี่นี่นี่
กล้วยไม้ตัวครับอัน
นี่นี่นี่ต้น
โอ้ ตะเคียนเขา
ตะเคียน
ล่มรถตัวนั้นล่มลงพุ่นตัวนี้ล่มลงพี่ จะเข้าอ๋อหมดเลยดูกันเนาะ
ค่ะอันเจดีย์เก่าแม่เอาลองให้แม่ซี่เฮาสื่อสารหรือว่าสัมผัสเบิ่งเนาะค่ะมื้อนี้พาแม่เพิ่นมาไหว้ขอพรเพราะว่าตรงนี้เป็น ตรงปู่ตรงย่าอยู่เนาะแม่เนาะ
อยู่นี่ย่าปทุมมา
ค่ะย่าอยู่ค่ะพี่น้องย่าเอ้ยคันอยากให้ไปอยู่น้ำลูกน้ำหลานก็ให้ล้านถ้ำแตกปังปัง75791แล้วพอใกล้กันเด้กับของพ่อ90หั่น ของแม่ซี่ ย่าตะเคียนนี่เนาะ
ไม่ซี่เพิ่นได้จะได้ยังไง
757ค่ะพ่อ
757
ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันใดมันก็เป็นไปได้เบิดเปิดเลอค่ะพี่น้องค่ะ ยังก็เป็นไปได้เบิดเปิดเลอเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะอ้าว FC แฟนช่องอันนี้ขอนตะเคียนนะคะพี่น้องค่ะตอตะเคียน
เอาอันเอา ดับเอาคุณแม่เอาให้เพิ่นเนี่ยคนละสามดอกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็พอแล้วเฮาบ่ได้บาบุญอิหยัง
ค่ะมาขอพรพ่อขอย่าไปอยู่น้ำนี่แหละขอย่าศรีปทุมมาไปอยู่น้ำ
สามดอกภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวาน้ำกลเนอ
ค่ะ
กายาวาจาจิตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อาหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเสมิ
ปูเชมิ
ทุติยัมปี
ทุติยัมปิ
ตาติยัมปี
ตาติยัมปิ
กายาวาจาจิตัง
กายวาจาจิตัง
อาหังวันทา
อาหังวันทา
นางพญานาคินี
นางพญานาคินี
ศรีปทุมมา
ศรีปทุมมา
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเสมิ
ปูเชมิ
สาธุ
สาธุ
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะขอพุทธานุภาพ
จะขอพุทธานุภาพ
ธรรมานุภาพ
ธรรมานุภาพ
สังฆานุภาพ
สังฆานุภาพ
ขอพุทธบารมี
ขอพุทธบารมี
ขอธรรมบารมี
ขอธรรมบารมี
ขอสังฆบารมี
ขอสังฆบารมี
จากเจ้าปู่ศรีสุโธ
จากเจ้าปู่ศรีสุโธ
แม่ย่าปทุมมา
แม่ย่าปทุมมา
แม่ย่าศรีปทุม
แม่ย่าศรีปทุม
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
จงดลบันดาล
จงดลบันดาล
ประทานพร ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
จงโชคดี
จงโชคดี
ตลอดไปเถิด
ตลอดไปเทิน
อิติบูชา
อิติบูชา
มหาราชา
มหาราชา
พระเสนหา
พระเสนหา
อรหังสัมมา
อรหังสัมมา
สัมพุทโธ
สัมพุทโธ
มามา
มามา
ยาตรายามดี
ยาตายามดี
วันไซมาราศี
วันชัยมาราศี
สวัสดีลาโภ
สวัสดีราโภ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ยังมหานาโค
ยังมหานาโค
อินทิมันติ
อิทิมันติ
สุติมันโต
สุติมันโต
อิมิเสกาเลนะ
อิมิเสกาเลนะ
มหานาคา
มหานาคา
ปูเสมิ
โอเชมิ
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
เสียบเลยมัน
ค่ะนี่ก็เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะพี่น้องเด้อบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ ค่ะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เด้อพี่น้องค่ะ ค่ะนี่ละอ้าว ขอให้ FC แฟนช่องเนาะคะที่ได้ชมได้เห็นแล้วก็ขอให้อยู่ซุ่มกินเย็นค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพิ่นว่า เอาบุญหูบุญตาให้โชคให้หมานเด้อรวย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  ให้ FC แฟนช่องถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งให้เพิ่นได้มาซอยปั้นองค์ปู่องค์ย่าเด้อ
คือเพิ่นให้ผมนี่จังซี่คือเพิ่นให้ผมสิบอกบ่ได้
อืม
บอกบ่ได้
อืม
บาดเห็นบ่มันเหิมามันทับถมกัน
อืม
เดี๋ยวเครื่องท่าก็ได้นะ
อืม
ก็เลยบ่นั่น
ถ้ามันดังมาเนาะพ่อเนาะ
แม่น ผมบ่ได้บอก มันสิมามันสิมามันก็ดี